เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น Honda นะครับ Honda Civic นะครับตาโตขายเพียง 31,900 บาทเท่านั้นเองรถ สวยๆครับ Civic สวยๆ 31,900 บาท เครื่องดีเกียร์ออโต้แอร์เย็นเพลงเพราะครับช่วงล่างนิ่มนวล ห้องเครื่องสะอาดนะครับเดิมๆบางๆคานหน้าเดิมบางไม่มีรอยชนหนักบอดี้ดีช่วงล่างก็ยังดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง ระบบไฟใช้ได้ครบใช้น้ำมันล้วนๆนะครับเครื่องสดๆเลย นะครับ สวยๆครับถูกๆเอาไปขับกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้ครับกระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมๆมีขาดบ้างนะครับ เล่มเจ้าของมีให้ครบเลย คันนี้เจ้าของเปลี่ยนเครื่องมานะครับเปลี่ยนเครื่องมาแต่ยังไม่ได้ลงเล่มนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่ยังไม่ได้ลงเล่ม สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสอบถามข้อมูลได้อาจจะไป แจ้งลงเล่มกันเอานะครับไปหาใบอินวอยซ์แจ้งลงเล่มกันเอาได้ เจ้าของมีเล่มให้ครับ ก็ลองดูพิจารณาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ